สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล พี่หมอคือหมักตบมือแต่ เลขที่ออกแล้วก็สีป่วงป่วงสวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆสำหรับใครที่เป็นแบบว่าคอแนวทางรัฐบาลไทย วันนี้ทั้งวันพี่เป้ลงคลิปรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ ซึ่ง รัฐบาลไทยประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2568 มันจะมากับบัวลอยไหมนะคะ บ้านไผ่ฝนตกในบ้านพี่เป้3 วันแล้วนะ3 วัน 3 คืนมันก็โพดแล้ว มันสิตกเอาโลสันติเนาะพี่น้อง ก็ วันนี้นะคะก็จะมีแบบว่า แนวทางของอาจารย์แอไต้ฟ้า อาจารย์ยัน แล้วก็อาจารย์สมัยเนาะสามกูรูนะคะ หลายคนก็สิแบบว่า อาจารย์สมัยใด อาจารย์สมัยที่พี่เป้เอาแนวทางเรามาลงไอ้เลขลาวพัฒนา6226อะนะ มันเสีย <laughs> แล้วก็เมื่อวานนี้ได้คุยกับแกนิดหน่อย แกบอกว่ามันรู้หรือว่ามันตื่นเต้น เพราะว่าปกติอะไม่ค่อยมีคนเอาแนวทางแกไปออกทาง YouTube หรือมีการแบบเชียร์แบบเอ่ยชื่อแกอะไรเงี้ย หรือว่าตัวเลขมันตื่นเต้น เดี๋ยววันพุธแกจะแบบว่า แก้มือให้ใหม่ว่าสั่นละขอบพระคุณเลยค่ะ ซึ่งนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแต่แกก็ให้รัฐบาลไทยมาแล้วนะ รัฐบาลไทยมาแล้วนะคะ กับตัวเลขสวยๆ เน้นย้ำนะคะถ้าเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปว่าวัน ที่ 1 <laughs> ลืมเถ่ามากเลยลืมมือลืมวันที่ 1วันพุธนี่มักเลขอย่างใครจะนั่งรถเมล์สายอะไรไปสนามบินน้ำนะคะ ไปกองสลากอยู่สนามบินน้ำ ใครชอบเลขไหน ใครชอบเลขไหนก็แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคอมเมนต์แบ่งปันใต้คลิปนะคะ เราจะไปดูกันที่กูรูท่านแรกก่อนเลย เอาของอาจารย์สมัยก่อนเลยนะคะ ซึ่งแกให้มา ทุกคนแล้วมันก็ถูกติดกันติดกันติดกันอย่างเงี้ยมาแล้วนะ และวันที่ 1นี้นะคะ แกก็ให้มาแบบเป็นเลข4ตัวเนาะ6721เนาะ6721อย่างเงี้ยมันตัวเล็กซุ้มเจ้าบ่เห็น พี่เป้แปลงร่างมันมาเรียบร้อยนะคะ ของอาจารย์สมัยก็จะเป็น612 6162 7172นะคะ อันนี้คือพี่เป้จับคู่ให้เลยนะ4ชุดเน้นๆ61 62 71 72สายแคบแคบสายจดจดจดจังไดแคบจังไดจกต่อ กัดเขียวบอกตลอดว่าเอามือจกต่อเอามือจกต่อยังวะ อันไผมักอาจารย์สมัยเนาะค่ะชื่นชอบกูรูใหม่กูรูไม่ใช่แกก็แบบดั้งเดิมด้วยแหละแต่เราเพิ่งเอามาเชียร์ใหม่เขาบอกว่าอาจสิมาแรงก็ได้กูรูที่กำลังมาแรงเนาะพี่น้องเนาะมักกะจดเด้ออ่ะเราจะไปกันที่ไผล่ะมานี่ไอ้ใต้ฟ้านะคะอาจารย์ใต้ฟ้าก็หลายๆคนก็คงเห็นผ่านหูผ่านตาไปบ้างแล้ว ไม่ใช่บ้างแล้วล่ะ ไปแล้วล่ะ <laughs> ซึ่งก็มีหลายช่องหลายเพจหลายอะไรที่เอาไปลงกันแล้วแกก็เอาลงตั้งนานแล้วล่ะด้วยความที่แกก็ทักหาพี่เป้เหมือนกันแต่ก็ด้วยความที่แบบว่าพี่เป้ก็ลงแต่ลาวถ้าลงรัฐบาลมาแบบเรื่อยๆอ่ะมันคือ ลงไวลืมไวห้องก็เอามาลงแบบมือจ้อๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอาจารย์ใต้ฟ้านะคะเด่น4วิ่ง4รูด4เด่น4วิ่ง4รูด4 40 41 44 42 48 40 41 44 42 48นะคะทุกคนจ๋าเด่น4วิ่ง4รูด4ไผมักเลขไหนก็ซื้อเลขนั่นอย่าไขว้เขวอย่าลังเลอย่าแบบเอ็นเอียงเชื่อมั่นเชื่อมั่นนะเจ้าของนี่อุ้ยซื้อไปแล้วซุมเจ้าซื้อลอตเตอรี่แล้วขอก็เชื่อมั่นในเลขนั่นแหละในเชื่อมั่นในเลขนั่นแหละเราจะไปตามกันที่เป็นไผล่ะอาจารย์ยัน <laughs> อาจารย์ยันนะคะกับปฏิทินรัฐบาลไทยอาจารย์ยันเด่น1วิ่ง1รูด1เด่น1วิ่ง1รูด1 13 15 16 18 13 15 16 18 สุมเจ้ามักกูรูท่านใดกะนี่แหละคลิปนี้นะคะ3กูรูพอท่านเอามาหลายเนี่ยมันงงมันยืนงงในดงตัวเลขแต่ตัวเลขก็เขาเอื้อว่าอย่างนะคล้ายๆกันเนาะแบบเอ็นเอียงไปทางเดียวกันคล้ายๆกันซุมเจ้าซื้อลอตเตอรี่แล้วนะซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ขอให้ถือรางวัลที่1ขอให้ถือรางวัลแบบใหญ่ๆขอให้ยิ้มออกถ้าเลขออกเมื่ออื่นเนาะไอ้คลิปนี้คือวันที่30ถ้าวันที่1วันที่2พี่เป้หายไป <laughs> แสดงว่าพี่เป้ถือรางวัลที่1เลย <laughs> ถ้าพี่เป้หายไปนะแสดงว่าพี่เป้ถือรางวัลที่1เด้ออีกอย่างเอาอีกบ่อันนั้นเลขลาวพัฒนาน่ะเลขลาวพัฒนาของอาจารย์สมัยที่เพิ่นให้6226น่ะเอาบ่เฮ้ยมีลุ้นนะมันเลขมันไม่ได้เยอะแยะมากมายนะทุกคนมันเฉียดนิดเดียวเองพี่เป้เชื่อว่าวันพุธนี่มันอาจสิมาก็ได้แต่ หลายๆคนก็คิดว่า เอาเลขลาวพัฒนาที่มันออกเมื่อวานนี่ที่มันออกวันจันทร์ไปซื้อเลขไทย มันออกหยัง 2774 2774 74 72 72 74สวย เห็นบอกของมีสวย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  ชอบอยู่นะ พี่เป้ชอบ 4774 นี่ก็มักอยู่อ่ะสุมเจ้ามักเลขใดกะนั่นแหละ แล้วถามว่าพี่เป้ซื้อเลขอะไร พี่เป้บ่บอกหรอก แต่ถ้าพี่เป้หายไปแสดงว่าถือรางวัลที่หนึ่ง แต่ถ้าพี่เป้ยังมานั่งประจิ้มประเจอมาพูดมาก <laughs> พูดมาก พูดแบบน้ำไหลไฟดับ แสดงว่าพี่เป้ไม่ถูกอะไรเลย แสดงว่าเป็นยังไงเป็นนั้นแสดงว่าต้องมาหาเงินไปซื้อลอตเตอรี่งวดถัดไป <laughs> แสดงว่าต้องเด็กใจสั้นนะพี่น้องเนาะขอให้โชคให้หมานจากทุกผู้ทุกคนเนาะในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 นะคะ ไม่ว่าคุณจะซื้อเลขไหน ขอให้โชคดีอยู่คู่กับคุณตลอดไป อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อีหยังก็ได้ เพราะว่ามันอยู่ในโทรศัพท์ซุ้มเจ้านะคะ ตอนนี้เหลืออีก 30 วินาที จะฮอด 8 นาทีบ่ฮู้ว่าสิเว้าหยังแมวก็จักไปใสตอนนี้นะฝนมันตกมันไปแอบตรงไหนก็ไม่รู้นะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวพี่เป้ก็มีแนวทางหลากหลายกูรูแหละมาฝากอีกเรื่อยๆ วันนี้ทั้งวันซุมเจ้าสิเบื่อข่อยไปเลย วันนี้ทั้งวันนะคะหรือว่าไล่สดมันเบิดมือโลดบ่วะสิมีคนเบิ่งอยู่บ่ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย